จักยังเป็นยังแล้วตอนนี้นะครับอยู่อู่ <laughs> เห็นคู่ล้ำเลยไหม ครับแล้วก็ลงสีครับ สองมือเต็ม
ครับสองมือที่สองแล้วครับเนี่ย
เนื้อทางใดครับเนี่ย
แล้วลองท้ายครับ
สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2565 ครับ เข้ามาอู่ต่อเรือช่างอินทรี ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมเพจบุษบาสตูดิโอกับเพจนี้ก็ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอู่ต่อเรือและก็เรือยาวครับในเขตจังหวัดสกลนครและก็จังหวัดใกล้เคียง เสียงยังบ่เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับ ฝนตก พายุยังเกาะโนรูนะครับ พายุเข้านะครับสร้างกับ เหตุงานในร่มครับช่วงนี้ไปตะพุ่นก่อนดีกว่านะครับ เทพนาคราช ก็ ตอนนี้ครับ เป็นการใส่ไม้ออกหรือการกบครับ กบเพื่อที่จะให้ ไม้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ <coughs> นะครับ ไม้ก็มีทั้งไม้เก่าไม้ใหม่ครับ ไม้เดิมที่มากับ ตัวเรือครับ แล้วก็มีไม้ใหม่ที่เสียบเข้ามานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นไม้ใหม่เสียบมานะครับ อันนี้ช่างกำลังกบอยู่ โอ้ช่างหลายอย่างนี้ไหมนะครับ เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เดี๋ยวถ้างานลำใดที่ บ่ได้อยู่ในร่มอ่ะก็จะบ่ได้เห็นนะครับ ฝนตก คิดว่าพายุนี่นะสิอีกหลายมือละ เดี๋ยวข้างในก่อน ข้างในก็มี ติดกรงเรียบร้อยครับ ติดกรงแล้วเรียบร้อยนะ เรียบร้อย เรือวัดกระทง เรือวัดกระทงติดนะครับ ถือว่าคืบหน้าไปเร็วมากนะครับ โอเค ครับ อะไรบ้างเนี่ย เบื้องด้านในครับ ไปทีละลำเลย อย่างนี้โอ้ งานไม้ โอ้
เลยมาห้องโพส
<laughs> โอ้ เมื่อวานเนี่ยเพิ่งเห็นกระดูกงูครับ มันนี่ขึ้นหลายแผ่นแล้ว <coughs> อันนี้ขึ้นใหม่ครับ ขึ้นใหม่อีกลำหนึ่งนะครับเรือ12ลำเดิมที่อยู่ตรงนี้ครับย้ายไปนั่นนะครับ ตรงนี้น่าจะเฮีย30ละนะครับ30ฝีพายแน่ๆนะครับ หรือ40วะ <laughs> น่าจะ30นะ เดี๋ยวค่อยถามช่างครับ บ่มั่นใจ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นเดี๋ยวยังถามครับโอ้ เข็ดลายล้ำพร้อมกันขนาด เข็ดลายล้ำขนาดเนาะ
เอาตกไปนะไม่ได้จะตกนะ
อ๋อ <laughs> ผลึก โอ้ย
แน่นอนครับ
เจ็ดคูล้ำเลยเนี่ย
ไปทุกลำละคนครับ
<laughs> โอ้ย
เอา10 เซนมาดิ 10 เซนพี่ เบื่อ พออยู่แล้ว แข่งผู้ล้ำมันมีฮอตผู้ล้ำ อย่างเดียว
โอ้
ต้องใจเลย
เทพนรสิงห์88อันนี้ตังเซนครับ อยากไปปุ่นก่อน ไป มาครับ จักยังเป็นยังแล้วตอนนี้นะครับอยู่อู <laughs> เห็นคู่ล้ำเลยไหม อ๋อ
อ้อมก็เมื่อยรอดก็เมื่อยแล้ว ไม่ได้ขามเลย หาย รอดก็ไม่รอดขามไม่ได้ขาม อ้อมแค่อ้อมนะ อ้อมไปอ้อมไม้
ปานเอาบุญ เอามาเลยครับ ลำนี้นะครับ เรื่องเรือคัดมั้งเนี่ยเอามาคัด แล้วก็ลงสีครับ ทางไหนใส่ขันแล้วนะครับ ทางไหนใส่ขันแล้ว เห็นเนาะ อ๋อ เรือ30หรือ40ก่อนลำนี้30โอ้ มีแต่ลำด่วนๆเนาะ
เดินหันไปหากล้องแล้วเดินออกกล้องแล้ว บ่ออกกล้องเลยมาเดิน
คือด่วนแต่ลำนี้คือจะหาขึ้นดูงูอ่ะ
แล้วนี่เร่งด่วนนะครับ
อ๋อ
สองมือ สองมือเต็ม
สองมือเต็ม
ครับสองมือมือที่สองแล้วครับนี่
เรือทางใดครับเนี่ย
แล้วลองท้ายครับ
หนองคาย นะครับ มา วุ่นวายกันทุกจุดครับ ไปทางพุทธ กำลังกรีดครับ
อันนี้ครับ
อ๋อ
พอที่บาทออกไว้
ธรรมชาติ
พอยากเลย
แห่ ตัด โอ้
เก็บจะสว่าน น้ำร้อน
เอาใช่เก็บจะสว่านเก็บดอกน้ำ
กล้ามือนะแกออกกูแก
โอ้ มีเรือ30ฝีพายครับ ขึ้นใหม่1ลำ ขึ้นเมื่อวานนี้ครับเป็นของหนองคาย อันนี้เรือ12ขึ้นใหม่นะครับ อันนั้นลำเก่าครับ12ที่เพิ่งเซตไป เทพนรสิงห์88ครับ ขยับแล้วนะครับ ตังเซนกับขยับนะครับ พรปู่ทองอินหนุ่มเมืองสร้างก็เอาเข้ามาข้างในนะครับ ข้างนอกกะเทพนาคราชครับกำลังกบอยู่ กะเหตุกันทุกลำครับตอนนี้สร้าง ระดมคนแล้วครับ มันนี้มีสั่งจากคนเนี่ย1 2 3 4 5 2 3 4 5 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 14คนครับ บรรยากาศในอู่มื้อนี้นะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเจอกันมื้อต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่วันต่อไปสวัสดีครับ